ฝันแน่นี่มันจะเป็นพัง
อ่าฝันเกี่ยวอะครับ
ฝันเกี่ยวออกรถ
อืม
ถ้าฝันเกี่ยวคันใดจะออก
ๆมันขึ้นนี่จื้อ
อันนี้
คันนั้น
ได้คักแน่
แม่หวานเป็นคนฝัน
เออเพิ่นฝันว่าแต่เพิ่น
ฝันมึก
ครับ
ฝันสามขึ้นซ้อนแล้ว
ฝันเกี่ยวรถแม่นรถ
ครับแต่เอาพอสปอร์ตไปฝัน
เมื่อคืนนี่อีก
ฝันอยู่มันแฮงบ่เป็นเรื่องเป็นราวดอก
ตาเพิ่นนะเพิ่นฝันมันบ่เป็น
ครับ
ธรรมดาคันฝันเลขนี่มันมันฝันยามเช้าหูเมียรถ
เรื่อง
มันสิชัดเจนนั่นบ่
มันมันสิมันสิชัด อัน
ครับ
อันนี้
นี้ฝันฝันแต่เนิ่นๆแล้ววันนี้จื้อก็บ่ได้มันอันนั้นนั้นสิบ่สนใจดอก
ยายสิบ่ซื้อเลขหลายโตดอกเดียวนี่จะสิบ่ให้พ่อซื้อนำสิซื้อแตัเลขรถนี่พ่อ
ครับ อืม
จบเลยสิซื้อเท่านี้คันเลขสามตัวสิซื้อห้าสามสี่
หาสาม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาตามคุณพ่อสปอร์ต
อืม
เป็นยังไงพ่อโอ้คักบ่
โอ้ยเลขมาเมื่อสุโตบ่ถือวันนี้เนาะ
ฮะ
เลขมาเมื่อตั้งนั่นบ่ถือวันนี้เม็ดแท้
เลขมันมาเนาะ
เออ
แต่ว่าเฮาผัดบ่ถือนี่นะ
มันสับวาง
ค่ะ แม่นเอาสามสองอันสามหากับสามสองมาจับเลขใส่กัน
เลขอีหลาบอก เลขอีหลาบอกงวดก่อนน่ะตัวอีนางหน่อยน่ะ
เอากระบอกหนึงมันก็บอกกัน
มันบอกแค่สามสอง
สามสองแต่ว่ามันมันเป็นเลขซับหน้าซับหลังซื่อเนาะเฮา
ค่ะ
แต่ว่าอัน
เฮาซับบ่ถือ
แมงเงียดก่อนน่ะมันบอกสามห้าสองถือเบิด มันบอกบันนี้มันมาบอกอีกงวดนี้สามสองเฮาซื่อๆ
เนาะ อีแม่เว้าอยู่หนูก็บ่ได้ไปจับเป็นประเด็น
งวดนั้นออกของมันตรงเป๊ะเลย
แม่บอกว่าเพิ่นบอกสามอหย่างก็สามหาสองบ่ไม่อหย่างก็
เพิ่นบอกสามหาสองงวดนี้เพิ่นบอกห้าสามสองซื่อๆ
เออก็นั่นละ
เพิ่นไม่ได้บอก
แม่เว้าอยู่แต่ว่าเฮาหักบ่ได้เอามาจับใส่นะพี่น้องเพราะว่ามันบอกเพิ่นบอกไปแล้ว เพิ่นก็เลยมาบอกแต่แค่สามสองเนาะแม่เนาะ
เป็นยังได้ว่าให้มันก็มาบอกกระตุกเก่าเหยบอก
ครับ เกือบถึงนะครับเนาะ
เดี๋ยวถือมันมาเหมือน
เอาหาใส่เต็มเต็มๆเลย
เออเฮาซับใส่กัน
เสียดายอยู่ เสียดายอยู่พี่น้องแต่ก็ได้แต่ว่าเสียดายแล้วมันบ่ถือก็คือบ่ถือ
เอาไม่เด้อ
โอ้คิดก่อน
อ่าหลาหน่อยนี่ต้น
อืม
มันก็เลยว่าละบอกละบ่เชื่อบอกเอาอีหลาก็บ่ได้บอกแม่ถึกโดนแล้วเนาะซั่นน่ะ
ฮะ บอกแล้วก็ว่า
มันได้ว่าบอกละบ่เสียเนาะ
บอกว่าเสื้อว่าสัน
แต่มันมาผีมาบอกเอา
อืม
มันเว้าหั่นน่ะมันก็
อ๋อ
ครับ
บอกไปผู้เดียวมันหลายเลขออกแล้วน่ะแต่ว่ามันบอกก่อนอีหลีแล้วบ่ได้ซื้อน้ำหลานจักบาทดอก
บอก
ซื้อเลขพ่อใหญ่ก็ได้อยู่ก็ได้
เออ จะคิดว่าจะได้นะแม่เนาะ
หกสามเพิ่นแม่นอีหยังกันล่ะตาเพิ่นถือนั่นงวดมันบอกกันสามอัน
มัน
มันก็บอกถือเลขล่างพร้อมเด้ล่ะ มันทางบอกห้าอันบอกสามห้าสองมันออกสามสอง
ค่ะ
<laughs> เลขลางพอตาเพิ่นถืออัน อัน
เสียดาย
หกสาม
ค่ะ
ได้อยู่แม่อันร้านบอกก็ถืออยู่ตาเพิ่นนั้นก็ว่า
อืม งวดเมื่อกี้ก็ถือว่าลดเด้อพี่น้องเนาะพอเนาะ
อืม
รถก็รถแต้มเดียว
มาหมด มาหมดอยู่แต่ว่าหลุด
เอาขาลงแน่พ่อใหญ่เอ้ย
ครับ
ก็เป็นหยังค่ะลงนั่งสบายเฮานี่ล่ะเอาโลดนั่ง
ผมยังว่าพ่อนั่งสบายสบายเลยครับ
มาหมดก็หลุด
สบาย
เออ
แต่ก็เพิ่นฝันออกไป
บ่เป็นแต่หลุดจักหน่อยก็หลุด
ห้าสามกับแต้มเดียว
อืม
เออ
มันแต้มเดียวอันนั้น FC เพิ่นก็อยากแก่โตนะ ไปหาคุณพ่อสปอร์ตเด้อกับแม่หวานนะครับเพิ่นก็บอกแบบนี้
มันเลขกันเลขมันบ่หลายตัว
ผมก็เลยเดินทางมาครับ
จ้ะ
มันมันผู้เขาซื้อเขาก็จักซื้อน้ำอยู่ มันบ่แม่นเลยกันลอกหนึ่งเก้าคู่ลอกหนึ่งเก้าคู่อันนี้เลยเฮาฝันเอามันไม่แค่สองสู
เนาะแม่เนาะ
แมนมันก็
เพราะว่าแม่เว้ากระถือกเด้ เพราะว่ามันบ่หลายบ่ได้ให้หลาย
อันเราก็เพิ่นอยู่ว่าบ่ได้ยินเสียงอะมาเป็นนั่นหาสองซะนี่แหละว่าจันเพิ่นเลยบอกยายว่าอย่าดึงเลข <laughs> เจ้าเบาเพิ่นสิมาคันเพิ่นฝันแล้วก็เฮาตีให้เพิ่นสิว่าอย่ามาดึงเขามาอย่าซาวเขามาหลายๆ
ครับ
ย่านมันหลายเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นสิว่าให้จังซี่ก็ก็บ่อยาก
อืมบ่อยากให้มันหลายตัวนะซื้อตัวเดียวแข็งๆโลด
แต่ว่า
ครับ
จริงๆอะสามหาเนาะ FC ว่าไปตามในเจตังเขาบอกมาแต่มือโนมาพุ่นละมาเห็นแม่พุ่นละหนูก็เลยว่าอ่ะพอดีแม่ไปธุระก็เอาว่าเป็นหยังดอกเนาะพอดีเทื่อบางเทื่อเฮาก็กำลังโอคักอยู่สินะ
อันยายว่าสิบ่เว้ามันก็อดบ่ได้เนาะคันมาหากันแล้วเนาะ
ครับ
จ้ะ
เอาโลดเลขโลดนั่น
เออ
ท่านถ้ายายลง
เออ
ครับ
ตัวใดก็ขั้นนั้นมือนั้น
อันมันเก็บสองสามสี่ซื้อหางมันนั่น
ให้ซื้อตัวใดแม่
อืม
สามสี่
อื
ครับ
ตัวเดียว
ม
ให้ซื้อสามสี่
ซื้อสามสี่
ครับ
เลขสามตัวกันจะซื้อซื้อห้าสามสี่
วันนี้บ่แม่โอ้ยแม่เพนนายโจกวันนี้
จ้ะ ยายสิ ซื้อตัวเดียวนี่แหละคนโลนฉันว่าให้กันฟังแล้วกะ
อ๋อ
ครับ
พี่น้องทุกคนก็ให้มีสุขมีลาภน้ำกัน
ครับ
ให้ได้น้ำกันนั่นแหละยายคิดยายเว้ากับตาแล้วว่า
ค่ะ
ตาก็ต้องซื้อเลขเด้องวดนี่สิซื้อเอง
ให้พักบ่
สิซื้อเองเพราะว่ายายฝันซ้อนกันสามคืนแล้ว
โอ้ แน่อีแม่ฝันตั้งแต่ต่อหางเลขบ่แม่
เอาเราความฝันให้ฟังแหน่
เมื่อคืนนี่ยายฝันว่าขี่แม่บ้านเก่าไปหาแม่
ครับ
ค่ะ
แม่อยู่บ้านเก่าแม่อยู่อุดรอยู่บ้านน้องหลอด
อืม
อัน ก็เลยมีว่ามีขี้กระโมยหลายบ้านนี่มันเป็นเด็กหน่อยดื้อหลายเด้อสัน
ค่ะ
เออเลยว่ามึงมีรถให้มึงเอารถขึ้นเติ้งเฮียนเด้อสัน
อืม
นี่แล้วก็ขี่มาขั้นนี่ว่าสันมัน
ค่ะ
ยายอุ้มมาเลยยายหิวทั้งขางขึ้นไปจักรยานขึ้นเติ้งเฮียนเลยเลยขึ้นจอดไปทั้งเฮียนน้ำยายแม่เลยว่าเอาไว้นี่เอาไว้นี่จอดไว้นี่อย่าไปเคียงทางว่าสัน
อืม อืม
ก็เลยจอดไปเอ๋เลยว่าเออเห็นแล้วมึงเอาขึ้นเติ้งเฮียนผลว่าสัน
ค่ะ
บ้านนี่ยายก็เลยสิไปธุระเอารถลงมาเองอีก
อืม
แม่เลยว่ามึงสิไปหยังสิไปอันธุระก่อนกลับมาก็สิเอาขึ้นไปคือเก่าหันแล้วเนี่ย
ค่ะแม่
เลยเอาลงมา เอาลงมาสิขี่ไปอีหลานี่ก็เลยว่าแม่ให้ไปน้ำแน่ว่าสั่นอีหลาหน่อย
น้องใบเตยบ่
แมน
ค่ะ
อันนี้แม่สิไปนี่สิไปน้ำยี่บอกว่าสั่นฝันมาขึ้นนี่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้
อืม อันนี้ฝันล่าสุด
ให้ไปน้ำแน่แม่ว่าสั่นก็เลยว่าเลยจอดยันแล้วก็เลยจอดให้หลานหลานก็เลยขึ้นน้ำก้นก็เลยไปก็ขี่มันนั่นแหละขี่ล้อลองไป
ค่ะ
ไปแล้วก็เลยลกกลับมายายแล้วว่ามึงละบาทเนี่ยกูที่เอามึงบาทเนี่ยยายให้เมียขึ้นมา
ค่ะแม่
กูหูมึงแล้วกูชี้คักแน่กูจี้ได้ท่วม
อืม
กูจี้ได้คักแน่หลายซาบาทนี่รถขั้นนี่ว่า
ค่ะ
มึงคักๆกูขี่มึงมาขึ้นเอาขึ้นตั้งแก่กับกูเอามึงขึ้นมาซั่นดอก
รถคันนี้แล้ววะติ
มันนั่นแหละแต่เบิ่งมันสิให้โชคบาดนี้
อืม
แต่ว่าคันคันเกี่ยวคันใดคันเกี่ยวคันใดอยากออกเลยไปกี่เด้
ให้โชค ทุกเตียยายจือบ่ได้
รถ มอไซค์สามสี่คันอยู่นี่คันเกี่ยวคันใดอยากออกคันนั้นเลย
คันฝันแน่นี่มันจะเป็นพ
ตาฝันเกี่ยวอะครับ
ฝันเกี่ยวออกเลย
ัง
อืม
ถ้าฝันเกี่ยวคันใดจะออก
ๆเมื่อคืนนี่จือ
อันนี้
คันนั้น
ได้คักแน่
แม่หวานเป็นคนฝัน
เออเพิ่นฝันว่าแต่เพิ่น
ฝันบัก
ครับ
ฝันสามคืนซ้อนแล้ว
ฝันเกี่ยวรถแม่นรถ
ครับแต่เอาพอสปอร์ตไปฝัน
เมื่อคืนนี่อีก
ฝันอยู่มันแฮงบ่เป็นเรื่องเป็นราวดอก
ตาเพิ่นนะเพิ่นฝันมันบ่เป็น
ครับ
ธรรมดาคันฝันเลขนี่มันมันสิฝันยามเช้าหูเมียรถ
เรื่อง
มันสิชัดเจนนั่นบ่
มันมันสิมันสิชัด อัน
ครับ
อันนี้
นี้ฝันฝันแต่เนิ่นๆแล้ววันนี้จื้อก็บ่ได้มัน
อืม
ยายสิบ่ซื้อเลขหลายโตดอกเดียวนี่
อันอันนั้นสิบ่สนใจดอก
ครับ
จะสิบ่ให้พ่อซื้อนำสิซื้อตัดเลขรถนี่พ่อ
อืม
จบเลยสิซื้อเท่านี้คันเลขสามตัวสิซื้อห้าสามสี่
อ่าสามสี่
แม่น
ครับ
เอาเลขรถบ่แม่
ซื้อเอาหา
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
เอาเลขรถ แม่น
เพราะว่าหากรรถกะผ้าลงกับขั้นนี้บ่
ท่านนี่ล่ะ
คันนี้ล่ะ
โอ
ยาย้ ก็ยายจะเอาหานี่หรือมันสิเป็นหกยายจะเอาหาหรือหกเพราะว่ามันขึ้นทั้งเฮียนเด้
อ๋อ มันอาจจะขึ้นแต้มสิบ่
หิวขึ้นเด้เออหิวมันขึ้น
ค่ะ
ยายเลยว่ามึงนี่รถมึงอะรถมึงขึ้นทั้งเฮียนเด้อเอาไปรักษาไว้ เขาจังสิบ่รัก
บ่เอาบ้านเลขที่นำบ่ ขึ้นเฮือน
บ่แม่นเฮียนหลังนี้เด้เฮียนแม่อยู่บ้านผลบ้านเลขที่เจ็ดสาม
เอาบ่ โอ้ อืม
ขึ้นเฮียนแม่อยู่บ้านหลังใหม่เลย เอาขึ้นไปเองเลย
ว้าย
เจ็ดสามบ่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แม่หลังนั้นเจ็ดสาม
เขียนไว้นะให้ FC นำไปพร้อม บ้าน
สาม
เฮียนหลัง
เลขที่
ตัว
นั้นเจ็ดสาม
สามตัวนี่
สามโตตัวได้แม่
บ่มี
ห้า
เจ็ด
มีเจ็ด
สาม
สาม
สามคนโล้นเลยบ้านเลข
สี่
อ๋อบ้านเลขที่เจ็ดสามแต่ว่าเลขที่แม่ที่ให้ซื้อนะคือทะเบียนรถอีหยังแม่
ที่แม่ แม่นบ้านเลขที่ที่เอารถขึ้น ทะเบียนรถน่ะมันมันมันสามสี่
ห้าสามสี่บ่แม่
บอเดอร์หานั่นยายต้องเสาใส่เด้สิชื่อเลขรถนั่น
ทะเบียนรถมีจักโต
ทะเบียนมัน
เป็นเจ็ดสองสามสี่
เจ็ด
เจ็ดสองสามสี่เขียนเจ็ด
อืม
แมน
สองสามสี่วงเล็บไว้ข้างล่างซะก่อน
แต่แต่ว่าแต่ว่า อันอันนี้เพิ่นมักเพิ่นตัดซื้อต่างหากเพิ่น
ครับ
อันอันอันเซล
เพิ่นตัวเพิ่นสิซื้อ
บ่เจ็ดเจ็ดสองสามสี่อันเลขนะไว้ข้างบนเออนะวงเล็บไว้
หาใส่หาสามสี่ซื่อๆ
เพราะว่าให้เขาหู
นี่อัน ยายฝันเกี่ยวเพิ่นสามคืนแล้วเด้อบ่คืนก็ฝันก็เลยว่ามึงละวะกูสินำมึงมาซั่น
มัน มันก็ มันก็อยู่ในทะเบียนรถคือเก่าเจ็ดสามมันบ้านเลขที่เนาะ
จื้อได้พักแน่บ่คืน
เออ
เออ
นี่เลข
วงเล็บ
แม่นอีหลี
รถ
ไว้
แล้วเนาะอยู่ในอยู่ในนี่คือเก่าเนาะ
ครับ
เออเฮ็ดวงเล็บไว้เนี่ย
ทะเบียนรถ
เพราะว่าเธอไผอยากหมุนเอาก็แล้วแต่เขา
ยายจื้อได้คักคักเอาลงมาจอดกันได้เอามือลูบเบิ่งอยู่เอามือลูบโอ้ยมึงล้ม
อืม
แม่หวานบอกที่แรกสามตัวว่าทางนี้ก็ครับห้า
มึง ห้ายายสิซื้อห้าสามสี่
ห้าสามสี่นะ
อ๋อ อันนี้คือความ
แมน
ครับเนาะ
สอบส่วนตัวเพิ่น
แล้วก็สามสี่สี่สามเนี่ยกับห้าสามยายก็สิซื้อเด้อสามห้าสาม
เพิ่นจะ
โอ้แก่มือเนาะครับ ตัวนี้เนาะ
แมนเลขตัวนี้
อ๋
ครับ
พอจะ
อ
เอ้ามันก็เลข
ว่าก็ยาย
มันก็เลขตัวเก่าเฮาตัวสั่นว่าซั่นเนาะ
ครับ
แม่น
ก็ยาย
เด็ก
ตาม
สิซื้อ
ตัวเก่าพอ
เอา
สามห้า
พอ
ตาม
ห้าสาม
สปอร์ตนะครับ
อันเก่าอันเด้มันเคยออกคืองวดก่อนบ่หันบ่
แมน แมน
เออ
ล่ะที่มาหาพ่อไหม
เออ
เห็นบ่
แม่น
งวดก่อนที่หนูมาถ่ายคลิปแรกมันนำมาออกงวดที่สองเลย
มันยัน มันย้ายยกรถขึ้นเครื่องเด้ฮะ มันขึ้นน่ะนะยายเลยสิซื้อห้าสามนั่น
อื ม
ห้าสามห้าสี่นี่บ้านเลขที่ได้เนี่ยสี่ห้านี่
หาสามหาสี่
เออเดี๋ยวสิซื้อ
บ้านเลขที่ก็ 45
หา
บ้าน
เด้อ
สี่
เลขที่สี่ห้า
อยู่นี่
แต่ว่ารถนั่นจื้อเพิ่นได้ค่ะค่ะอันเอาลงมาแล้วสิขี่ไปค่ำอยู่รูปคางล่มลงนี่ละเออมันก็บ่บาดหลายดอกละว่าซั่น
สามสี่เอาอยู่บ่นี่
สามสี่ก็ตัดเอาสิ
ตัดเอาเลย ตัดเอาโลดเออนั่นแหละสามสี่เสียหันละเจ้าก็วงไว้แต่หาสามสี่ให้ FC เพราะว่า
นั่นล่ะยายจะซื้อสามสี่นั่นล่ะเออ
ตัดให้ FC เบิ่งซื่อๆไผมักตัวใดก็
ครับ
ยายจะตัดสามสี่ละอันนี้ลง
ซื้อเอาซื้อเอา เนาะ
ไปเลยกันมาบ่เลยข้อมัน
ให้เบิ่งกะตัดซื้อเอา FC ทุกคนที่มากันได้กะตัดซื้อเอาเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
เนาะแม่
ถ้าให้มีโชคมีลาภน้ำกัน
มักตัวใดคอยเอาเนาะครับเนาะ ครับ
ค่ะ
มันกะบางนึงเนี่ยเพิ่นซื้อหาสามสามหามันหลุดกะจักสิว่าจังไดบาทนี้มันสิเข้างวดนี้ละงวดนี้เขาแน่ๆละบาทนี่
ครับรุดกับบ่เกินหนึ่งงวดเนาะแม่เนาะมันเคยเป็นเคยรุดงวดหนึ่งก็มาเข่าก็มารุดงวดนี้ก็น่าจะเป็น
นะ มันเคยหลุดงวดหนึ่ง งวดนี้
น่าจะโชคดี
ย่านเขาเต็มๆอยู่เพราะว่าย่ายน่ะฝันเกี่ยวรถเด้อมันทะเบียนรถกะเจ็ดสองสามสี่แต่ว่าที่แน่ๆย่ายหันมั่นใจกับสามสี่สี่สามนี่แหละตัดซื้อเอา
ครับ ครับ
อืม อันนี้คือเลขที่แม่มั่นใจ
อันเจ็ดสามนี่บ้านเลขที่แม่เด้อที่เอารถอันไปเอาไปไว้ขี่รถจากบ้านไม่ไปขึ้นไปบ้านเก่าก็เลยไปอยู่บ้านแม่พุ่นละ
ครับ
จ้าแม่
บ้านเลขที่แม่เจ็ดสามนั่นนะ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามบ่โอ
แม่นบ้านเลขที่แม่อยู่อุดรเจ็ดสิบสาม
เป็นความฝันข้องคุณแม่หวานนะครับแต่คุณพ่อสปอร์ตยังไม่ได้ฝันนะครับ
ครับผม
คุณพ่อหวานยังไม่ได้ฝันนะ
ยังยังบ่ฝันครับ
แต่ว่าแม่น่ะ
ครับ
ฝันบ่เป็นบ่
มั่นใจ
ครับ
เป็นเตา
ใกล้ๆมือเพื่อมีความฝัน
แม่มันใจนี่แหละสามสี่นี่แหละ
จะตรงกันบอครับคุณแม่นะครับจะมา.
ค่ะ